เคยไหมที่รู้สึกว่าเงินในบัญชีมันนอนนิ่ง ๆ เหมือนคนขี้เกียจไม่ยอมงอกเงยเพิ่มขึ้นมาเลย วันนี้เราจะมาเปลี่ยนเงินขี้เกียจให้กลายเป็นเงินขยันด้วย 5 กฎการลงทุนง่าย ๆ ที่ใครๆ ก็ทำได้ ก่อนอื่นต้องเข้าใจก่อนว่าการลงทุนก็เหมือนการปลูกต้นไม้ ยิ่งเราใส่ใจดูแล รดน้ำ พรวนดิน ต้นไม้ของเราก็จะยิ่งเติบโต ออกดอกออกผลให้เราได้เก็บกิน แต่ถ้าปล่อยปละเลย ต้นไม้ก็จะเหี่ยวเฉาตายไป การลงทุนก็เหมือนกัน ถ้าเราไม่ศึกษาหาความรู้ ไม่รู้จักวางแผน เงินของเราก็อาจจะไม่เติบโตอย่างที่เราหวังไว้ กฎข้อที่ 1 รู้จักตัวเองก่อนลงทุนสำคัญมาก ถามตัวเองว่าเรารับความเสี่ยงได้แค่ไหน อยากลงทุนระยะสั้นหรือยาว ต้องการผลตอบแทนแบบไหน อย่าเพิ่งรีบร้อนตามคนอื่น เพราะแต่ละคนมีเป้าหมายและความสามารถในการรับความเสี่ยงต่างกัน กฎข้อที่ 2 กระจายความเสี่ยง อย่าใส่ไข่ทั้งหมดไว้ในตะกร้าใบเดียว แบ่งเงินลงทุนไปในหลายๆ สินทรัพย์ เช่น หุ้น กองทุนรวม อสังหาริมทรัพย์ หรือแม้แต่ทองคำ การกระจายความเสี่ยงจะช่วยลดผลกระทบ หากสินทรัพย์ตัวใดตัวหนึ่งราคาตกลง กฎข้อที่ 3 ลงทุนอย่างสม่ำเสมอ หรือที่เรียกว่า DCA คือการลงทุนด้วยจำนวนเงินเท่าๆกันทุกเดือน ไม่ว่าราคาจะขึ้นหรือลง วิธีนี้จะช่วยลดความผันผวน และทำให้เราไม่ต้องกังวลกับการจับจังหวะตลาดมากเกินไป เหมือนเราค่อยๆ สะสมต้นไม้ทีละต้น สองต้น สุดท้ายก็กลายเป็นป่าใหญ่ กฎข้อที่ 4 ลงทุนในสิ่งที่เราเข้าใจ อย่าลงทุนในสิ่งที่เราไม่รู้จัก ศึกษาหาความรู้เกี่ยวกับสินทรัพย์ที่เราสนใจให้ดี ถามตัวเองว่าเราเข้าใจธุรกิจนี้ไหม เราเชื่อมั่นในอนาคตของมันแค่ไหน ถ้าไม่เข้าใจ อย่าเสี่ยงลงทุนเลย กฎข้อที่ 5 อดทนรอคอย การลงทุนระยะยาวต้องใช้เวลา อย่าใจร้อนอยากรวยเร็ว การลงทุนที่ดีต้องอาศัยความอดทนและความสม่ำเสมอ เหมือนต้นไม้ที่ต้องใช้เวลาในการเติบโต เราต้องให้เวลากับเงินของเราในการทำงานและงอกเงย ลองนึกภาพว่าเราซื้อกองทุนรวมหุ้นทุกเดือน เดือนละ 1,000 บาท เป็นเวลา 10 ปี แม้ว่าบางช่วงราคาหุ้นจะตก แต่ด้วยการลงทุนอย่างสม่ำเสมอ สุดท้ายแล้วเราก็จะได้ผลตอบแทนที่ดีกว่าการฝากเงินไว้ในธนาคารเฉยๆ การลงทุนตามกฎเหล่านี้จะช่วยให้เรามีอิสรภาพทางการเงินในอนาคต ช่วยให้เราบรรลุเป้าหมายต่างๆ ในชีวิต ไม่ว่าจะเป็นการซื้อบ้าน ซื้อรถ หรือการเกษียณอายุอย่างมีความสุข จำไว้ว่าการลงทุนไม่ใช่เรื่องยาก แต่ต้องอาศัยความรู้ ความเข้าใจ และวินัย เพียงแค่เริ่มต้นวันนี้ เงินขี้เกียจของเราก็จะค่อยๆ เปลี่ยนเป็นเงินขยัน ที่ช่วยสร้างความมั่นคงกับชีวิตเราได้อย่างแน่นอน